พอกลับเข้าเรื่อง สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Name This Man เหมือนเดิมนะครับ วันนี้คือจะมา react ที่อันนี้วันนี้ขอยืน react นะ ขอพื้นที่หน่อยนะครับ เพราะว่าคลิปต่อไปนี้ มันจะดีต่อหัวใจมากเลยนะครับผม Lisa dance ไอ้ยะที่มันเป็นไวรัสอยู่ในตอนนี้คือ ที่เขาชอบเอารูปไปตัดขาเดียวลิซ่า เราไปดู react คลิปนะครับผมเป็น1นาที30วิ โอ้โห โอ้โห เบาเบาเบาพี่เบาลิซ่าเบา โอ้โอ้โอ้ ผิว เบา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  โอ้ ลิซ่าโอ้ เดียวเลยขนาดนั้นมา โอ้โหลิซ่าที่สุด สมแล้วที่เป็นควีน ป้าจิโท เก่งอ่ะเก่งทั้งตัวเลยจริงๆโอ้ เวิร์ดคัมสิบอก เป็น1นาที30วิที่แบบ ทำลาย damage รุนแรงมาก ดูดิพลิ้วพลิ้วอะครับพลิ้วอะครับ ยอม ผมนี่ยอมเลย โอเคคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะครับผมทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็คืออย่าลืมกด sub กดไลค์นะอย่าลืมติดตาม Name This Man นะฮะเข้ามาเป็นครอบครัว Name This Man ด้วยกันนะครับผม ครับถ้าอยากให้ react คลิปไหนอีกคือคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้คือบ๊ายบาย